รถไฟสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือขาขาออกขาเข้า เอ้าข้างในก็มีศูนย์อาหารนี่กันบ่นี่ โอ้ มีหมองอยู่หมองเศร้าบืดบ่อยาก โอ้ โอ้ หมูทุบโอ้ กูอยากจะซื้อหมูทุบไปฝากคนเหรอเด้อมัน เนี่ยมันออกเลยไปเลยจ้ะนะเหมือนบ่ ข้าวหมูแดงเอาข้างในก็มีหมูกินตัวนี้ โอ้เป็นข้าวกล่อง โอ้โหแล้วยันอดกันอยาก นั่งเห็นนั่งที่นั่งฝุ่น ที่นั่งเพียงพอ ตั้งนี้ว่างนี้วะ นั่น ฮะนั่งมองได้
มันนั่งได้อยู่แต่ไปว่างมันบ่ เวลาเขาเอิ้น
นั่งมองไหน หามองนั่งกี่ล่ะ คนบีไม่จะอีสานเด้อบ่ ไปข่อยจำข่อยได้ก็จำเด้อบ่ โซนบีโซนบี อุบลอุบลสิบเก้าตัวนี้ กูบา เออ สิได้สิได้กลับบ้านแล้วครับผมแต่ตอนนี้พี่น้องยืนเขาแถวยาวอยู่ หลายแห่งตอนนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตัวยืน ฝั่งพุ่นไอ้เพิ่นจองได้ แต่แต่แค่เนี้ยจองไว้เลยบ่เลยเลยมีหมองนั่งแต่ว่าก็สิมีพี่น้องมายืนทับกัน มีแต่มีแต่โซนไปไปทางอุบลนะครับผม โอเค